สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งรถ D-Hacker สองร้อยห้าสิบ นะครับ สีดำ รถแต่งแล้วนะครับ เปลี่ยนท่อเรียบร้อย ป้ายทะเบียน งรยหมายเลขหนึ่งเนาะ เชียงใหม่ อ่า นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เขาขโมยกันนะครับ เขาจะใช้ไขควงตัวทีนะครับ เราแหลมๆ เป็นแทงที่รูกุญแจเรานะครับ แล้วก็บิด เดี๋ยวเราจะ สมมติ สมมุตินี่เป็นกุญแจผีนะครับ เป็นตัวทีแหลมๆ แทงรูกุญแจจากออฟนะครับ เขาจะบิดไปเป็นออน เกียร์ก็จะเป็น N นะครับ แต่รูกุญแจจะพังเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่เขาไม่สนใจหรอกว่ารูกุญแจจะพังหรือเปล่า ขอให้เป็น ให้เป็น on นะครับ ขี่ไปเลย เขาก็สตาร์ทขี่ไปเนาะ ขี่ไปเลย ฉะนั้น ผมพวกผมเลยติดตั้งสัญญาณการขโมย อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยเนาะ การขโมยทั่ว การขโมยของผมสามารถล็อกเป็นสองระบบเนาะ ระบบแรกนะครับ กดล็อกครั้งเดียว ถ้าใครมาโดนรถนะครับ รถจะร้องนะครับ แต่ถ้าโดนแรงๆมันจะดัง ยี่สิบ วิเนาะ แต่พวกนี้มันจะรบกวนชาวบ้านเนาะ ดัง มันจะรบกวนชาวบ้าน แต่การขโมยของผมกดล็อกสองครั้งจะปิดเสียงนะครับ ตึกตึก ใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้อง จะไม่เสียงดังรบกวนชาวบ้านเนาะ นี่เป็นรุ่นพิเศษ ไฟเลี้ยวอะไรจะไม่ออกเนาะ นี่โจรจะไม่รู้เลยเนาะ ว่าติดกันขโมยไปแล้ว การขโมยนี่จะดังต่อเมื่อมีคนเอากุญแจผีนะครับ สมมุตินี่เป็นกุญแจผีเสียบที่รูกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู แล้วผมจะบิดแล้วลองสตาร์ทให้ดูแล้วก็นะครับ เดี๋ยวผมจะบิดแล้วนะครับ บิดปุ๊บ สตาร์ท สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อมาปลดรีโมท มันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดรีโมทเท่านั้นเนาะ แต่การขโมยผมมีข้อดีพิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย จุ่มน้ำไปเลยเนาะ น้ำไม่เข้านะครับ การขโมยเรื่องอื่นนี่ขี่รถตากฝนปุ๊บ น้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วนะครับ อืม การขโมยเราแถมรีโมทให้สองตัวเนาะ อันนี้ กันน้ำขี่รถตากฝนได้เลย ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ จะมาล็อกให้ดูนะครับ ล็อกได้ปกติ หรือว่าใครอยากกดสตาร์ทที่รีโมทก็กดได้เลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สตาร์ทเลย ใครจะปลดล็อกก็ปลดที่รีโมทได้เลยนะ สั่งดับได้เลย รีโมทนี้รับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ รีโมทสองตัวเนาะ ถ้าใครอยากหยิบติดตั้งก็เข้าไปดูในเว็บผมนะครับ เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท กันขโมยรถ ดอท คอม นะครับ พิมพ์ภาษาไทยไปได้เลยเนาะ หรือว่าเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เนาะ รับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องกลัวรถหมดประกันนะครับ โอเคครับ ติดไปกันครับ